ครูเล็กนะคะ ครูโอม แล้วก็คุณลุงวินัย คุณป้านภานะคะ กลับมาพบกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีความแตกต่างจากครั้งก่อนๆวันนี้ครูโอมกลับมาพบกับทุกๆท่าน ไม่ใช่เรื่องเดิม <laughs> นะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ดูเทปที่ครูโอมได้สอนไปแล้วในครั้ง
ครับผม
ก่อนๆนะคะ แต่วันนี้กลับมาในเรื่องไหนเอ่ย
วันนี้จะมาสอนการเล่นคีย์บอร์ดพื้นฐานครับ สำหรับผู้สูงอายุ
จริงๆแล้วต้องมีพื้นฐานทางด้านดนตรีไหมถามเหมือนเดิม
จริงๆแล้วการเล่น ดนตรีในการใช้ดนตรีบำบัดนะครับ
ค่ะ
ผู้รับบริการหรือว่าผู้เข้าร่วมนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีทักษะทางด้านดนตรี ครับวันนี้เราก็จะมา ช่วยให้เทคนิคในการที่จะสอนเปียโนหรือว่าเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยครับง่ายๆสำหรับ ผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่มีทักษะทางด้านดนตรีเลยแล้วก็สามารถเอาไปปรับเล่น กับที่บ้านได้ถ้าที่บ้านมีเปียโนตัวเก่าๆหรือว่ามีคีย์บอร์ดเก็บไว้นะครับแล้วก็ อย่างลูกหลานอย่างเงี้ยก็สามารถเอากลับไปเล่นกับผู้สูงอายุที่บ้านได้ด้วยเหมือนกันเป็นพื้นฐานง่ายๆ
ต้องใช้ความจำ
ใช่ครับ
เยอะๆหน่อยใช่ไหมคะใช้สมาธิใช้ความจำ
ก็วันนี้อาจจะต้องเน้นเรื่องการความจำนิดนึงนะครับมันก็จะมีโน้ตนะครับคีย์บอร์ดก็จะมีโน้ตทั้งแบบหลายตัวหลายเสียง
อ๋อแล้วถ้าไม่บางบ้านไม่ได้มีคีย์บอร์ดอย่างนี้หรือไม่ได้มีเปียโนเลย จะใช้อะไรหรือใช้เครื่องเล็กๆกว่านี้ได้ไหมคะเพราะว่า บางท่านอาจจะด้วยทุนทรัพย์
<laughs> ครับ
ด้วยอะไรก็ตามแต่ถ้าบางท่านมีบางบ้านมีอยู่แล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาเล่นได้
ได้เหมือนกันครับ อาจจะเป็น บางบ้านอ่ะบุตรหลานอาจจะมีแบบเมโลเดียนอย่างเงี้ยครับก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะให้ยืมเมโลเดียนหลานให้หลานมาเล่นกับคุณปู่คุณย่าที่บ้านได้
ก็สามารถ บางท่านอาจจะยังงงอยู่ว่าเมโลเดียนเป็นยังไง ลองอธิบายที่คล้ายๆเปียโนตัวจิ้วจิ้ว
<laughs> ใช่มันจะตัวจิ๋วๆครับแล้วก็จะมีสายยางออกมาแล้วก็ต้องเป่าให้เกิดเสียง
ตัวเล็กๆแล้วก็ต้องเป่าใช่ไหมคะ สายอย่าง ใช้เป่า อันนั้นก็สามารถใช้ได้
ใช่ครับเป่าแล้วก็ต้องกดด้วยนะครับไม่งั้นจะไม่มีเสียง
แล้วก็เล่น กดบางท่านเป่าบางท่านกดได้เลย
<laughs> ได้ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องเล่นเล็ก ๆ กว่านี้เป็นคีย์บอร์ดที่เล็ก ๆ น้อย ๆ กว่านี้ก็ได้
ก็ได้ครับก็จะมีคีย์บอร์ด
ที่แบบใส่ฐานได้อะไรอย่างเงี้ย
ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นไปได้
ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันถ้าไม่สามารถซื้อในเครื่องดนตรีที่ใหญ่กว่านั้นได้ก็ซื้อของเล่นมาเล่นได้
ใช้ได้
ถ้าจะ
อยู่ในมูลค่าไม่ หลักพัน
ก็จริงๆมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับไปจนถึงหลักแสนแต่ว่าถ้าพอเล่นได้ก็เอาหลักพันก็พอครับ
ก็คือมาช่วยสันทนาการในครอบครัวแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะนั้นทีนี้มาต่อไปเลย วันนี้ครูโอมมีอะไรมาสอนหรือมาแนะนำผู้ชมทางบ้าน
ก็วันนี้จะสอนการเล่นโน้ตในมือขวาครับง่ายๆแค่โน้ตถึงโดถึงซอนนะครับแล้วก็จะ
คุณลุงคุณป้าบอกโน้ต
โน้ต <laughs> โน้ตคืออะไรนะครับ
โน้ตคืออะไร เคยรู้จักโน้ตบ้างไหมคะ เคยรู้จักตัวโน้ตบ้างไหมคะ
ไม่รู้อะไร
แต่เคยได้ยินตัวโดตัวเร
โดเคยได้ยิน
เคย
ได้ยิน
ได้ยินแต่
ได้ยิน
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่าพอเห็นแล้วจะเรียกว่าอะไรใช่ไหมคะ
แบบไหน
ครับ
แต่โดเรมีอะไรอย่างนี้จะเคยได้ยินบ้างไหมคะ
เคยได้ยิน
พอจะท่องให้ฟังได้ไหมคะ มีโดแล้วมีอะไรเอ่ย
ได้ โดเร
โดเรมีฟาซอล
มีฟาซอลลาซีโด
โอ
อ๋อ นักดนตรีห้รือเปล่า <laughs> จริงๆได้ครบขออีกครั้งหนึ่งนั้นโชว์หน่อยโชว์หน่อย
<laughs> หนึ่งสอง
โด
สาม
ค่ะ
โด
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
เรมีฟาซอลลาซีโด
โอ
เรมี
้
ไม่จบด้วย <laughs> จบด้วย
<laughs> มีเลยอีกนะครับ
เรมีเพิ่ม
อ๋อ คุณลุงดูโพย
<laughs>
<laughs> เราก็ว่าทำไมคล่องจัง
เขียน ติดไว้ที่คีย์บอร์ดจะได้ง่ายขึ้น
อ๋อมีแอบติดจริงๆคือ สามารถติดได้
สามารถติดได้ครับเพราะว่า
เพราะผู้ใหญ่บางทีใช่ไหมคะผู้ใหญ่หรือเด็กก็ได้ที่จะใช้ฝึกฝนใช่ไหมคะ
ครับ ก็ถ้าสำหรับเด็กอะครับช่วงแรกอาจจะติดให้เขาก่อนนะครับถ้าต้องการเล่น
อืม
เปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงหลังๆถ้ามีทักษะในการเล่นเก่งขึ้นก็เอาสติกเกอร์ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่
ก็ได้เหมือนกัน ครับ
เน้นว่าติดจะดีกว่าไหมคะ
ติดกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เน้นทักษะทางด้านดนตรีมากอะครับเราแค่แบบเอ้ยอยากให้จำนะว่าโน้ตตัวไหนคือตัวโน้ตตัวโดแล้วก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับให้เกิดเสียง
อืม อยากให้มีความสุข อืม อืม ให้
แล้วก็
เพื่อพัฒนา
ใช่เพื่อพัฒนาสภาพอารมณ์พัฒนาทักษะการ
จิต ค่ะ
เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ก็ช่วยใช่ไหมคะ
ก็ใช่ช่วยครับเพราะว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการเล่น
นั้นพี่อยากทราบประโยชน์เลยดีกว่าว่า
นิ้วทั้งนิ้ว
วันเนี้ยที่ครูโอมนำมานำเสนอเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
ก็ในการเล่นคีย์บอร์ดนะครับเราก็อย่างหนึ่งเราต้องใช้การcoordination ระหว่างสายตากับกล้ามเนื้อใช่ไหมครับก็จะฝึกการผสานระหว่างสายตากับมือนะครับในการเล่นเนี่ยเราก็ต้องจำโน้ตว่าเอ้ยโน้ตตัวโดอยู่ตรงไหนนะใช้นิ้วอะไร
อืม อืม
เรใช้นิ้วอะไรฟาใช้นิ้วอะไรซอนใช้นิ้วอะไรเราก็ต้องแบบจำและ
ถ้าเราใช้แบบนิ้วที่ไม่ได้ดังกล่าวเนี่ยได้ไหมคะหมายถึงว่าเมื่อกี้ครูโอมลองว่าตัวโดนิ้วโป้งใช่ไหมคะ
ครับผม
ตัว เร
เร
นิ้ว
นิ้วชี้
ชี้ตัว
มี
นิ้วกลาง
กลางครับ
แล้วก็
ฟานิ้วนางแล้วก็ซอนนิ้ว
นิ้วนาง นิ้วก้อย
ก้อย
ใช้แค่5นิ้วนี้
ใช้5นิ้วนี้ซึ่ง ในทางดนตรีนะครับเราจะเรียกนิ้วเหล่านี้ครับเป็นเลข เราจะไม่เรียกนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะเรียกเป็นนิ้ว
ก็คือ 1
ใช่ครับ
2 3 4
3 4 แล้วก็5
5อ๋อแต่ถ้าเรา สลับบ้างอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะเกิดเผลอจริงๆไม่ควร
<laughs> จริงๆตามหลักการที่ถูกต้องของการเล่นคีย์บอร์ดนะครับก็เราถ้าเราใช้โน้ต
ค่ะ ค่ะ
เรา fix โน้ตที่ตัวโดโดถึงซอนใช่ไหมครับแล้วก็ควรจะใช้นิ้ว1
ค่ะ
2 3 4 5แต่ว่าถ้า ในทางดนตรีบำบัดเองนะครับในการจะเอากลับไปเล่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้เน้นแบบความถูกต้องมากมายนะครับแต่ว่าเราเน้นแบบทักษะที่จะได้ต่อจากนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นการเล่นอะไรเนี่ยเล่นไปเถอะครับไม่เป็นไรแต่ว่าเราอาจจะมีแบบ
ไม่ต้องกลัวความผิด
ใช่เราแค่มีโครงสร้างให้ถ้าใครเล่นได้อ่ะก็เล่นไปถ้าใครเล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เพื่อความเพลิดเพลินเพื่อพัฒนาทักษะหรือพัฒนาจิตใจ
ใช่ครับ ทางด้านอื่นๆมากมาย
ก็คือไม่ได้เน้นว่าจะจับผิดกัน
ถูกต้องครับ
นะคะจะไปในทางไหนก็ได้แต่ถ้าจำได้ก็ดี
ใช่ครับ <laughs> ดีครับ
<laughs> ถ้าจำได้ก็ดีอ่ะอันทีนี้มาลองดูกัน
อ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวโอมจะสอนวางนะครับที่คีย์บอร์ดก่อนแต่ว่าก่อนจะวางเดี๋ยวผมจะทวนให้ก่อนว่า เราจะใช้นิ้วนะครับเป็นแทนตัวเลขนะครับมือเอายกมือขวาขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ เราจะใช้นิ้ว1นะครับที่แทนนิ้วโป้ง นะครับนิ้ว2แทนนิ้ว ชี้ครับ
ชี้
เลข3แทนนิ้ว
นิ้วกลางตอบได้เลยนะคะ
กลาง เลข4แทน นิ้ว
นาง
ครับและเลข5แทนนิ้ว
ก้อย
ครับก็จะใช้แค่1 2 3 4 5ครับ
มือขวา
ใช่เอาแค่มือขวาก่อนแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะมาวางที่เปียโนกันนะครับอ่ะ ที่คีย์บอร์ดนะครับจะเห็นคีย์สีขาวที่ผมติดโน้ตไว้ให้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า โน้ตตัวโดให้คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยใช้นิ้ว1วาง
นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งอยู่ไหนคะ
นิ้ว 1นะครับนิ้ว 1คือนิ้ว โป้ง
นิ้วโป้งค่ะนิ้วโป้ง
ครับ อ่ะลองกดตัวโดแค่นิ้วใช้นิ้ว1กด ครับต่อไปตัวเลครับใช้นิ้ว2ครับต่อไปตัวมีใช้นิ้ว3ครับ เก่งมากครับต่อไปตัวฟาใช้นิ้ว4และสุดท้ายตัวซอนใช้นิ้ว5คราวนี้นะครับ คุณลุงคุณป้าลอง ไล่ลงมานะครับ
เมื่อกี้เราขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เรากลับลงจากนิ้วก้อยนะคะก็คือนิ้วที่5
ขึ้นนะครับ ลองไล่ลงมานะครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะ
เริ่มจากนิ้ว5ตัวซอนครับ โอ้โห เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับ
ยังไม่ทันบอก
ดีมากเลยครับดีมากเลยครับถ้าได้อย่างเงี้ยเราก็จะปล่อยให้เขาเล่นไปอย่างเงี้ยจะ
ฉันกลับเอง นั้นลองทีละท่านดีไหมคะ
ทีละท่านอย่างเงี้ย
ลองทีละท่านคุณลุงก่อนคุณป้ารอแป๊บหนึ่ง
ไล่ขึ้นนะครับแล้วก็ไล่ลงแบบช้าๆนะครับ เลมีฟาซอนซอนฟามีเลโด
นี่วัยรุ่นมากมาด่วนเลย มาเป็นทางด่วนเลยทีนี้ลองคุณป้าค่ะ
อ่า โด โอ้
อันนี้ได้อะไรอยากทราบว่าได้สมองมันสั่งการใช่ไหมคะสมองสั่งการว่าให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานแล้วได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
จริงๆก็มันก็เป็นการฝึกการจำ ก็คือการความจำมันก็คือการประสานระหว่างสายตากับมือครับ
อ๋อสายตาแล้ว
ถ้าก็อยากจะย้ำเรื่องนี้อีกรอบหนึ่ง
ใน ทางด้านสมองด้วย
ใช่ครับก็
ได้ใช้ใช่ไหมคะ
คือจริงๆถ้าเรื่องของความจำนะครับมันก็เป็นเรื่องของสมองอยู่แล้ว
ของสมองอ๋อก็คือทำให้เหมือนสมองไม่ได้อยู่นิ่งให้ใช้ความคิดใช้ความจำตลอดเวลาก็คือพัฒนาสมองนั่นแหละ
ใช่ครับ ครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็เคยพูดย้ำๆไปตลอดเวลาว่าแบบสิ่งเหล่านี้พอสมองได้ถูกการคิดได้ถูกการกระตุ้นก็จะลดภาวะในการแบบเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์เสี่ยงที่จะเป็น
นะคะ สมองเสื่อม
สมองเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกทั้ง
จากคนที่อาจจะลืมหรือเผลอเลยตอนนี้ได้มาพัฒนาตรงนี้ก็อาจจะ
ใช่ครับ
มีความจำที่ดีมากขึ้นใช่ไหมคะ นั้นลองอีกไหมคะลองอีกนะคะ
อ่ะ ลองพร้อมกันได้ไหมครับทั้งสองมือ เอาแบบช้าๆนะครับ
เดี๋ยว
ช้าๆใจเย็นๆค่ะใจเย็น
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวผมจะนำให้ทีละตัวนะครับสามไปโด เรมี
ฟาโซ
ซอนฟามีเร
โด
โด โอเค เก่งมาก
อีกทีค่ะขออีกที คุณป้าบอกโล่งแล้วเปล่าเราขออีกครั้งหนึ่ง
ช้าๆนะครับ สามไป โด
เรมีฟาโซโซฟามีเรโด
โอ้
ยากไหมคะต้องถามทั้งสองท่านยากไหมคะ
เอาการ เอาการ
เอากัน
การ
เอากันในที่นี้เหมือน
ระบบประสาทไม่ทัน
อ๋อเหมือนคิดไม่ทันใช่ไหมคะ
แต่ว่าคุณลุงก็เล่นได้ตรงจังหวะนะครับเล่นเมื่อกี้เล่นจบก่อนคุณป้าด้วย
ตรงและแถมแซงด้วยอีกต่างหากแสดงว่าจริงๆแล้วไม่ได้ยากเกินไปเพียงแต่ว่าอาจจะไม่คุ้นชินอาจจะไม่เคยทำใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่ายากแต่จริงๆแล้วทำได้ถึงไม่ได้เป็นนักดนตรีก็สามารถทำได้นะคะผู้ชมทางบ้านก็อย่าย่อท้อนะคะ
ไม่เคย
<laughs> คุณลุงคุณป้านี่คือไม่ใช่นักดนตรีเลยนะคะอีกท่านเป็นแม่บ้านอีกท่านนี่เป็นครูสอนมวยนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับดนตรีเลย แต่วันนี้สามารถทำได้นะคะในพื้นฐานหรือในทักษะตรงนี้เดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งเพราะเดี๋ยวคุณครูอมจะต้องสอนต่อไปแล้ว
อ่า
นะคะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวแค่โดถึงซอนนะครับ สามไปโด มีฟาซอนซอนฟามีเร โดอา
ถ้าในวิธีนี้คุณลุงรีบเนี่ย
รี
เราจะทำยังไงให้คุณลุงใจเย็นๆทำยังไงได้
ก็อาจจะต้องมีแบบจังหวะมาให้ก่อนแล้วให้แบบฟังจังหวะก่อนนะ ฟังจังหวะก่อน
ทำไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะอันนั้นเดี๋ยวคุณลุงลองทำพร้อมน้องโอมน้องโอมให้จังหวะลองทำ
ใช่ เดี๋ยวผมจะนับเข้ามาให้นะครับ
ที่น้องโอมปรบมือ
ครับคุณลุงจับจังหวะได้แล้วใช่ไหมครับ จังหวะ
สอง ยังคงรีบอยู่
คุณลุงจะมีรีบอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร
อย่างลองคุณป้าสิลองคุณป้า
ลองคุณป้านะครับเดี๋ยวคุณป้าจับจังหวะก่อนนะครับ วางนิ้วให้ถูกต้องก่อน ได้แล้วนะครับพร้อมนะครับ ผม จับจังหวะก่อนนะครับเดี๋ยวอมจะนับให้1 2 3
รีบเหมือนกัน
ตอนขึ้นยังตรงอยู่เพราะตอนลงจะรีบลงรีบลงกลัวไม่จบ
ยืนตรง รู้สึกว่าได้ยินเสียงที่ปรบมือไหมคะ ได้ยินแต่ว่ายังไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลาครับ
ฝึกทักษะเนาะแต่จริงๆวันนี้คือที่เรานำมานำเสนอหรือแนะนำก็คืออาจจะคุณลุงคุณป้าอาจจะยังทำไม่ได้เลยเหมือนกับผู้ใหญ่ในครอบครัวของท่านก็คือยังไม่ต้องกังวลเพราะมันถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับผม ครับ
นะคะฝึกไปเรื่อยๆท่านทำย้ำๆให้ท่านทำจนจำได้เดี๋ยวท่านจะรู้จักที่จะปรับเองนะคะจนฟังเสียงปรบมือได้จนปฏิบัติได้
แล้วสุดท้ายก็จะเล่นตรงจังหวะ
แล้วทุกท่านก็จะมีความสุขนะคะเพราะว่าเราสามารถทำได้แต่วันนี้คือกดลงไปได้ทีละนิ้วเนี่ยก็ถือว่าท่านได้ใช้ทักษะ
<laughs>
ได้ดีแล้วนะคะค่ะอันนั้นลองต่อไปพอหลังจากนี้รู้จักโดเรมีฟาซอนและครูโอมมีอะไรมาอีกเอ่ย
ครับ ก็เดี๋ยวโอมจะสอนในมือซ้ายครับแต่ว่ามือซ้ายเนี่ย
ยากไหม
ก็จะยากกว่าในมือขวา
เพราะว่าสำหรับท่านที่ถนัดขวาเป็นหลักด้วยเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้เคยแยกโสตประสาท
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสำหรับนักดนตรีเนี่ยเราจะมีการใช้มือขวามือซ้ายจนชินอยู่แล้วแต่บางท่านอาจจะไม่ได้ถนัดขวาหรือไม่ได้ถนัดซ้ายแต่เราก็ต้องใช้ทั้งสองมือในความเป็นนักดนตรีแต่พอเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้เป็นนักดนตรีมาก่อนเนี่ยบางท่านอาจจะถนัดแต่ขวาอย่างเดียวหรือถนัดแต่ซ้ายอย่างเดียวตรงนี้เนี่ยจะ
ใช่ครับ
สามารถที่จะทำให้ ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ย คือพัฒนาทักษะทางด้านมือที่ไม่ถนัดได้ไหมคะ
ก็
ถือว่ายากหรือว่าเป็นไปได้ที่
จริงๆการทำอะไรที่ไม่เคยทำมันครั้งแรกมันยากเสมอนะครับแต่ว่าพอลองเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเล่นได้เองมันเกิดกล้ามเนื้อเกิดการเรียนรู้อะครับมันต้องใช้เวลานิดนึงอย่างตัวผมเองนะสมัยก่อน
ต้องใช้เวลา อ๋อ
ก็แบบไม่ได้เล่นคีย์บอร์ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆฝึกก่อนทีละมือก่อนเริ่มจากมือขวาที่ตัวเองถนัดก่อนเอามือขวาเล่นได้แล้วเริ่มจากมือซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับจะสอบ
อือฮึ
ใช้ทีละมือในการเล่นโน้ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วสุดท้ายทั้งแต่ละมือเล่นคล่องแล้วก็ลองมาเล่นรวมกันดู
ก็เหมือนเริ่มเรียนใหม่ๆใช่ไหมคะเริ่มจะเป็นนักดนตรีใหม่ๆเราก็ต้องฝึกแบบนี้วิธีการเดียวกัน
ใช่ครับ วิธีการเดียวกัน
เอาเป็นแต่ว่าทุกๆท่านคือไม่ได้ตั้งใจจะไม่ได้ต้องเป็นนักดนตรีแต่อันนี้แค่เพื่อพัฒนาการหรือเพื่อฝึกจิตใจหรืออะไรก็ตามก็คือแค่เพื่อความสุขความสนุกแค่นั้นเองนะคะ
ครับจริงๆแล้วก็อันนี้นี่ก็เป็นแบบกิจกรรมพื้นฐานในการเล่นคีย์บอร์ดเพื่อว่า เอาผู้สนใจหรือว่าผู้ต้องการจะกลับไปเล่นที่บ้านเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้ในแบบกับผู้สูงอายุกับของคนที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันอาจจะยังไม่ใช่ดนตรีบำบัดที่แท้จริงแต่ว่าเป้าหมายสุดท้ายแล้วเป้าหมายที่เราเล่นในคีย์บอร์ดเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะเน้นทักษะทางด้านดนตรีแต่ว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
สามารถเอาไปปรับใช้ในการ ได้หลายอย่างในการพัฒนากล้ามเนื้อในการพัฒนาความจำพัฒนาสุขภาพจิตใจของเราเองครับ
เหมือนที่คุณลุงกับคุณป้าบอกมาสักครู่ว่า เหมือนสมองนี่เปิดเลย <laughs> ใช่ไหมคะเหมือนความรู้สึกที่ไม่เคยทำแล้วมาลองทำอ้าวฉันทำได้ก็เหมือนได้พัฒนาหลายๆด้านที่น้องโอมได้บอกไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้ว คุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเอ๊ะพอมันยากแล้วเราทำได้เนี่ยคุณลุงคุณป้ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกดีนะ
รู้สึกดี
ดี
เคยเล่นมาก่อนไหมครับคีย์บอร์ดแบบนี้แต่ว่าทำได้เป็น
ใช่ อ่ะทันทีนี้เรามาลองมือซ้ายกัน
ได้ครับ
ว่าจะยากแค่ไหนแต่ถ้าไม่ไหวเราก็เลือกได้ถูกไหมคะ
ได้ครับ
นั้นเดี๋ยวเราทดลองก่อนนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวอมจะสอนมือซ้ายนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านด้วยเนาะเผื่อเอาไปปรับใช้เล่นกันได้นะครับวันนี้มือซ้ายอมจะสอนแค่3คอร์ดนะครับ
ค่ะ
สามคอร์ดก็จะมี
คอร์ดในที่นี้คืออะไรเพราะบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ
คอร์ดนะครับ คอร์ดก
ก็คือโน้ตที่เรียงกัน
็ โน้ตที่เรียงกันซึ่งประกอบด้วยโน้ต3ตัวอย่างน้อย3ตัว
ค่ะ
ครับคอร์ดหรือว่า triad
ก็ต้องจำแล้ว
ก็ต้องจำละ
ต้องจำแล้วว่าแต่ปกติอ่ะคือถ้าการเรียนดนตรีเนี่ยเราจะต้องสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าโน้ตคอร์ดเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแต่ครั้งนี้ในเรื่องของดนตรีบำบัดคือเราขออนุญาตเป็นให้จำเลย
<laughs> ใช่ครับ อืม
นะคะเพราะว่าไม่นั้นจะลงลึกแล้วก็จะยิ่งยากไปกันใหญ่แต่ขอให้จำเลยว่าจะใช้นิ้วไหนวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอแบบรวบรัด
<laughs> ใช่ครับ รวบรัด
นะคะน้องโอมลองรวบรัดให้ดูเลย
ครับวันนี้ก็จะมีภาพตัวอย่างมาให้ดูนะครับก็เราจะเริ่มจากคอร์ด
ค่ะ
C major ก่อนนะครับ
ผู้ชม
ครับ
ลองดูก่อนนะคะน้องโอมลองอธิบายก่อนจากภาพก่อนโน้ตเมื่อสักครู่ก็คือที่ให้คุณลุงคุณป้าเล่นใช่ไหมคะแต่เราเล่นถึงตัวซอนเนาะ5นิ้วนะคะแล้วก็มาดูตรงคอร์ดที่มันมี
ครับผม ใช่ครับ
C G7 G7 ใช่ไหมคะแล้วก็ C แล้วก็ F แล้วก็ C อะไรก็ตามเนี่ย
อ๋อครับผม
จะมีรูปใช่ไหมน้องโอมใช่ไหมคะจะที่ขึ้นในที่จอแล้วเดี๋ยวน้องโอมจะทำให้เห็นว่าบนคีย์บอร์ดจะเป็นอย่างไรนะคะเห็นว่ามีตัวอะไรนะมี5
ครับก็
3 1บนตรง บนภาพนะคะคืออะไรเอ่ยน้องโอมลองอธิบาย
อ่า ก็เอ่อเริ่มจากข้างบนก่อนที่มันเป็นตัวโน้ตนะครับอันนี้จะเป็นโน้ตในคีย์สีขาวนะครับ
ตัวโน้ต
ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด ก็จะมีทั้งหมด8ตัว7 เสียงใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งข้างล่างเนี่ยจะเป็นคำว่าคอร์ด วันนี้ครับโอมจะสอนเล่นทั้ง3คอร์ดเนี่ยที่สามารถเล่น ในมือซ้าย นะครับ
ค่ะ
โน้ตข้างล่างจะเล่นคอร์ดในมือซ้ายเพื่อ โน้ตข้างบนเนี่ยจะเล่นโน้ตในมือขวา
อ
ใช่แล้วมือืซ้ายเนี่ยเราจะเล่นคอร์ดตามที่ให้ไว้เลย
ม อือหือ
โดยที่ใช้3คอร์ดนี้แหละสามารถเล่นโน้ตทั้ง8เสียงนี้ได้เลย
อืม
เล่นไปด้วยกันเป็นการแบบว่า
อาจจะเป็นเพลงหรือไม่เป็นเพลงแต่ใช้อารมณ์ความรู้สึกเรา
ใช่ให้มันเพราะขึ้นให้มัน
รู้สึกว่าเหมือนจะยากแต่จริงๆบางท่านบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีในหนึ่งในครอบครัวเป็นนักดนตรีอยู่แล้วหรือว่าเคยมีพื้นฐานในการเรียนก็สามารถมาใช้ร่วมกับผู้สูงอายุในครอบครัวของเราได้นะคะน้องโอมลองสอนดู
อ่า ครับผม ได้ครับก็
ลองทีนี้ลองมาดูที่มือน้องโอมนะคะ
ครับก็เดี๋ยวมือซ้ายเนี่ยเราก็จะ มันก็จะสลับกับมือขวาใช่ไหมครับนิ้วก้อยมันจะอยู่คนละฝั่งกันแต่ว่านิ้วก้อยแต่ละนิ้วเนี่ยยังเป็นตัวเลขเดิมก็คือนิ้วหนึ่งยังเป็นนิ้วโป้ง นิ้วสอง นิ้วสามนิ้วสี่แล้วก็ นิ้วห้าเหมือนเดิมนะครับอ่ะแต่ว่าคราวนี้ครับในการกดคอร์ดเนี่ยเราจะใช้แค่โน้ต3ตัวในการกดนะครับซึ่ง ตัวโดเนี่ยเราจะใช้นิ้ว5ครับในมือซ้าย
นิ้วห้ามือซ้ายค่ะ
ในมือซ้ายครับ
มือซ้าย
รบกวนคุณลุง นิ้ว5ในมือซ้ายนิ้ว5นิ้ว 5
นิ้วห้านิ้วก้อย
นิ้วก้อยใช่ครับ
อ๋อนี่ก็
ไหนกดโดครับ
แล้วนิ้วที่
โอเคครับต่อไปโน้ตต่อไปนะครับเราจะเล่นตัวมีใช้นิ้ว3ครับ ครับแล้วก็โน้ตตัวสุดท้ายนะครับคือตัวซอนเราจะใช้นิ้ว1นิ้ว1ครับ แล้วคุณลุงคุณป้านะครับลองกด3โน้ตนี้พร้อมกันโดยใช้นิ้ว 1 3 แล้วก็5
หนึ่ง แต่ลงไปพร้อมกันนะคะ
ลองพร้อมกันลองดูฮะ
สามนิ้ว
ยากไหมครับ
หนึ่งแช่ไว้แช่ไว้
นี่
สาม
มี
และห้า
พอได้พอได้ครับ
<laughs> ลุ้นมาก <laughs> ลุ้นมาก
แต่ว่าคุณป้าจะถนัดการเล่น broken chord
อ๋อ broken เขาก็คือเล่นแยกกัน
เล่นแยกกันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันไม่ผิด
แต่จริงๆคุณป้าลองไหมคะ1 3 5แล้วลงไปพร้อมกัน
ลองดูไหมครับ
ลองกดพร้อมกัน
ลองไปพร้อมกันแบบนี้ครับ คุณป้าได้แล้วฮะ คุณลุงลองไหมครับ
นิ้วกลาง 1 2 3
นี่ โอเคครับอย่างคุณลุงเนี่ยก็จะได้นิ้ว1กับนิ้ว5ก็คือโน้ตตัวโดกับตัวซอนซึ่งสามารถเล่นได้
แค่2ตัวก็ได้
ใช่ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งองค์ประกอบของคอร์ดอยู่แต่ว่าจะเรียกว่าขั้นคู่แต่ก็ยังสามารถเล่นเป็นเพลงได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวน้องอมลองสาธิตของ น้องอมให้ฟังก่อนว่าแยกแล้วง่ายๆเนี่ยเป็นไปได้ยังไง
โอเคครับ ก็สมมุติว่า ถ้า
ให้คุณป้าลองกระเถิบไหมคะลองอมไปนั่งตรงนู้นเนาะลองย้าย
ได้ครับได้
ทางอมย้าย
ขอบคุณครับ
อาจจะ อบอุ่นหน่อย
อบอุ่นนิดนึงนะครับก็ถ้าเป็น แบบที่ใช้3นิ้วเลยครับแล้วก็จะกด3นิ้วพร้อมกัน แบบนี้แต่ถ้า นิ้วกลางไม่ได้แล้วก็กดแค่2นิ้วก็คือนิ้ว1กับนิ้ว5 นะครับ
ค่ะ
มันก็ยังฟังเพราะ
อยู่
อยู่ครับ
แต่ถ้าได้ก็คือ ก้อยกลางโป้งก็คือ
ใช่คือนิ้ว
5 3 1 1 3 5นั่นเองนะคะ ลองใหม่นะคะขออีกครั้งหนึ่งคุณลุงคุณป้าลอง
ครับ1 3 5ตัวโดมีซอลครับ โดมีซอล พอได้ไหมครับคุณป้าได้แล้ว
คุณลุงได้แล้ว
พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ไป ฟึ้ม อีกรอบครับ
ลุ้นมาก
ชุลมุน
ลองใหม่นะคะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค
คุณลุงได้แล้วคุณลุงสั่งการนิ้วตัวเองได้แล้ว ยากไหมคะ ยากไหมคะ
มันยังมีงง
โอเค
ทีนี้ลองระหว่าง น้องโอมกับคุณลุงคุณป้าดีไหมคะ
ได้ครับ มาแต่ว่ามันยังเหลืออีก2คอร์ดที่เรายังไม่ได้สอนไปวันนี้
โอ้ได้ใช่ใช่ใช่
ก็คอร์ดนะครับคอร์ดต่อไปจะเป็นคอร์ด F major ครับ คอร์ด F major เนี่ยเราจะประกอบด้วยโน้ตตัว โด ฟา และลาครับซึ่งเราจะใช้ นิ้ว1นิ้ว2แล้วก็นิ้ว
ตามภาพเลย
5นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตคุณลุงอีกครั้งนึงโอ้ขอบคุณครับนะครับ ก็ตัวโดเราจะใช้ที่นิ้ว5ครับ ฟาใช้นิ้ว2และลาใช้นิ้ว1
ก็ไม่ได้ขยื่นไปไหน
ไม่ได้ไกลมากครับแต่ว่าต้องแค่ต้องสลับนิ้วนะครับ
เปลี่ยนจากนิ้วที่3เป็นนิ้วที่2
ใช่ครับ
นิดหน่อยก็คือใช้ความจำ
ถูกต้องครับตอนนี้ได้2คอร์ดแล้ว
ขอเป็นกลับมาอันแรกใหม่นะคะ
C major นะครับ1 3 5โดมีซอนนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนค่ะ
ต่อไปคอร์ด F major ตัวโด ฟา แล้วก็ลาครับ ครับต่อไปคอร์ดที่ 3 ครับ คอร์ด G7 G7 เนี่ยเราจะขยับนิ้ว 5 นะครับ ไปที่ตัว T แล้วก็นิ้ว 2 นะครับจะอยู่ที่ตัวฟา
ค่ะ
และนิ้ว 1 อยู่ที่ตัว ซอน ทีฟาซอนครับผมก็จะได้ทั้ง 3 คอร์ด คอร์ด C major F major G7 และ C major
นั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับมาค่ะ กลับไปใหม่ค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับได้
ช้าๆ ขอ 2F กับG7 ช้าๆ อีกทีนึงนะคะ
F major นะครับ
ค่ะ
โด ฟา ลา
ค่ะ
ครับ แล้วก็คอร์ด G7 T ฟา ซอน ครับ
ในสิ่งที่น้องโอกลับได้แล้วนะคะ เล่นเล่นแยกตัวก็คือเขาเรียกว่า broken chord นะคะ แต่ถ้ากดพร้อมกันก็คือกดคอร์ดลงไป
บล็อกคอร์ด
บล็อกคอร์ดลงไปทีนี้ลองเลย ลองเลย ในเวลาอันไม่เยอะเท่าไหร่ลองดูสิคะว่าให้คุณลุงคุณป้าเล่นเป็น
ได้ครับงั้น
เมโลดี้และน้องโอม
ผมขอคุณป้าได้ไหมครับ ขอคุณป้าช่วยเล่นตัวโดเรมีฟาซอนเป็นอะไรก็ได้ครับ เล่นขึ้นไล่ขึ้นไล่ลงหรือว่าเล่นเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วส่วนโอมจะเล่นคอร์ดนะครับเริ่มได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ได้ครับไม่เป็นไร
มันก็มือมันก็หนีไปเลยใช่ไหม
โอเค
เป็นเพลงแล้วเป็นเพลงแล้ว เป็นเพลงโดเรมีฟาซอนซอนฟามีเลโด
ฟามีเรโด
ก็คือคอร์ดเหล่านี้ก็คือไปใช้ร่วมกับเมโลดี้ที่คุณป้าเล่นเมื่อสักครู่
ครับ
ก็คืออยู่ที่คนในครอบครัวเนอะแล้วแต่เราจะสร้างสรรค์ผลงานยังไง เมื่อสักครู่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลง ให้ชื่อเพลงว่าอะไรดีคะคุณป้าคะเมื่อสักครู่ให้ชื่อเพลงว่าอะไรดีคะ เพลง
คิดไม่ได้
คิดไม่ได้ โดเรมีฟาซอน คุณลุงอยากลองไหมคะ คุณลุงมองหน้ามองหางตาเล็กน้อยลองสักรอบไหมลองสักรอบไม่เป็นไรไม่มีผิดไม่มีถูกก็คือถือว่าทดลองนะคะ
ลองคุณลุงลองดูก็ได้ครับ
โดเลม
นะ
ลองเมื่อสักครู่แบบของคุณป้าเลย
พร้อมเราเริ่มเลยครับ โอเค
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเป็นเพลงแล้วเป็นเพลงเดียวกันเลย